สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับผม
เอาอีกทีหนึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม
พูดอะไรสั้นๆนิดนึงพูดอะไรสั้นๆ
ตึง
เหรอ
ดึงแล้ว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวลองดู
ลองมัน ไม่รู้เดี๋ยวดูฟังนอกให้ตอนนี้มันพุ่งมากเลยนะ ใบเดิมมันยังมี เนื้อโล มันคนละคนเลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่
มันคนละคน อันนี้มันซิ่งอ่ะ
ใช่ดูเกรี้ยวกราดกว่า
ดูแบบ ดูการกลับไปเป็น Slipknot แล้ว
snare ใหม่ snare ใหม่ snare ใหม่ หนังเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่เปลี่ยนแส้เป็น42เส้นเดียว เวลาหมุนเข้าด้านในอ่ะ เมื่อวานไปกินข้าวพาลูกไปกินข้าวเราจังหวะเดินไปอะไรวะ เดินกลับธรรมดา แล้วเหมือนเจ็บ
สวรรค์ลำไร ที่ผมรออยู่ห้อง บอกเลยว่า แท่งเดียว
นี่ไงพี่การ
เสร็จแล้วครับ แล้วเรารออะไรต่อ
ขาเป็นไง ก็นอนเนี่ย run through นี้
รันทูกี่โมงพี่
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ระบุน่าจะเหมือนจริงครับ
อ๋อ เหมือนจริง
เวลาจริง
เท่า
แต่งตัวจริง
เหรอก็เก็บภาพด้วยครับ
ก็น่าจะด้วยเก็บภาพเก็บเสียง
เจอกันอีกทีรันทูครับ ไปที่สาย
ได้เต็มที่ครับ วันนี้ก็ไม่เป็นไร ชิวๆเหมือนเราเล่นในห้องซ้อมเลยครับ ฝากด้วยนะครับขอให้มีความสุขนะครับ
ขอให้โชคดี
คิวกูเยอะมากเลย ขึ้นลงลงขึ้นลงลงอ้าว เจอกันตอน โชว์โปเตโต้นะครับ โชคดีครับ 1 2 3 I love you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  yes เจอกันครับ
วิถีชามัน
I love you ครับ
มึงต้องเล่าให้น้อง
ไม่ต้องพูดซ้ำกับใคร จะไม่เป็นใคร ไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน เขาว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอให้เธอได้เป็น
มัน ไม่ค่อยพี่
อย่างนี้เจ็บไหม
อันเนี้ย มาถ้าดันเข้าอ่ะ
ถ้าอย่างนี้เจ็บไหม ไม่ค่อย
ตรงส้น
โอเคอย่างนี้เจ็บถูกปะ นี่เจ็บไหม
นิดนึงพี่แต่เมื่อวานถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ
ถ้าอย่างนี้เจ็บไหมถ้าดึงนิดนึงเจ็บไหม แล้วดันเข้า
เนี่ยถ้าเริ่มดึงแล้วงอนิดนึง
แต่ว่ามุมมันจะดันได้เข้าเยอะขึ้นจริงๆอาจจะมาจากพวกแบบอันนี้ด้วย
โอ้
อาการเป็นไงครับ
คือวันนั้นน่ะเดินเดินเดินอยู่แล้วเหมือนส้นมัน อยู่ดีๆมันก็ปี๊ดอะแบบว่าเดินเดินไปอยู่แล้วแบบ มึงซุดคนมองอะคือมันลงน้ำหนักไม่ได้เลยเว้ยตอนแรกอะ แต่เนี้ยดีขึ้นเยอะโอ้ยโอ้ย ดีขึ้นเยอะ
ซุปเปอร์แบนนะครับ
ไปอย่างนี้เลยอะ
ไปอย่างนี้เลยพี่
โอ้ เขารอแล้ว
เขารอแล้วกิฟเดี๋ยวเพิ่งเอาออกนะ ไปพี่เขารอพี่อยู่คนเดียวเลย ไงครับ โดนหลอก
โดนหลอก โอ้เมื่อกี้หนักเลยนะตอนแบบเร็วๆเร็วๆนี่ตรงนี้ยังเหลือเต็มอยู่เลย
เมื่อกี้ sound check เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ซ้อมเสร็จแล้วอันนี้มาทำอะไรต่อครับ
ตัดต่อ
<laughs>
ไม่ได้น้อยและมากเกินไปแค่พอดีข้างในหัวใจไม่ต้องฝืนไม่ต้องตามใครสุขแค่นี้ก็พอแล้วใจเป็นแค่คนตัวเล็ก ที่กำลังเพลินกับโลกที่กว้างใหญ่ และไม่ได้น้อยและมากเกินไปแค่พอดีข้างในหัวใจ
ไปแล้วกำลังไปเล่นแล้ว
เฮ้ย กูหล่อไปปะวะ
อันนี้ชุดคุณใช่ไหม
เออ
ดูชุดผม
รายการที่หนึ่งใน YouTube นี่
บอกเลยว่าไอ้เหี้ยเหมือนกูอยู่คนละวงกับมึงอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อวานผมลอง test แล้วลองแต่งเต็มยศไอ้เคี้ยแล้วเพลงมันเดือดไงมันก็ไม่ไหว
ไอ้เหี้ยแม่งล้างแบบไอ้สัตว์แม่งล้างกล้ามเนื้อ
เออก็คราวที่แล้วผมเส้นเลือดปูดเลยต้องถอดสูทตีอ่ะ
ถ่ายให้ดูว่าพี่การชุดเต็มตัวเป็นยังไง นี่คือชุดเต็มตัวคอนเสิร์ต Gentleman พี่การ อันนี้มาดูหรือว่ามาเล่น
คือเซตเพลงชุดแรกเป็นเล่นกับน้อง4EVE ไงมันจะเดือดแล้วก็ part สองมันเป็นอะคูสติกใช่ไหมก็จะมีเสื้อเชิ้ตเพิ่มมาหน่อย แล้วก็อีกชุดหนึ่งชุดเซตซูเปอร์แบนด์ก็ชุดนี้ ซูเปอร์แบนด์ปีที่แล้วก็เล่นปีนี้ก็เล่นอีก
ไอ้เหี้ยกูอย่างนั้นแต่งตัวอย่างไอ้สัตว์แม่งไปเป็นไอ้อะไรนะไอ้สัตว์เฒ่าแก่งานแต่งงานนี้
เฮ้ยเพื่อวง โอ้สวัสดีครับ
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร แต่ไม่ แค่ว่าเขาดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจบให้เธอ
<laughs>
น่าจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร มีเพียงให้ทรมานหวั่นไหว ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มี ลองได้ทบทวนแต่ใจก็ยังหวนย้อนคืนที่เดิม ก็เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตาย อยากจะคิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ดี ยังมองมาที่เธอ นั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปลี่ยน จะเชื่อฉันได้ไม่มีด้วยรอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝัน ที่ฉันต้องตื่น และฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้น อยากเพียงแต่ฉัน ใจ ที่ไม่ ได้ สักที เธอมาทำ แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของยาวมาเปรียวและเขียวเป็นนักสิ่งมีรวมเครื่องที่คอยวิ่งแซง ทุกครั้ง ไป มีในจังหวะหนึ่งไอ้แดงมันทะวาจาไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องดวลว่าใครของจริง เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิ่งใหญ่ แล้วใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า กลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันเธอได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำ กลับไปย้ำคำที่บอกว่าเธอไม่รักเขาตรงแล้ว เธอให้ฉันหน่อย ได้ไหม
เดี๋ยวดูจบงานแล้ว ดื่มได้
โอ้บังเอามือบังด้วย
เฮ้ยไม่ได้บังอ้าวผิดด้าน ไม่ได้บังไม่ได้บังผิดด้านผิดด้าน
ขอน้ำเปล่ากินได้ไหมเนี่ยไม่มีน้ำเปล่าเลยวะ
ตอนไหนวะไอ้เรื่องมึงนั่งคุยอยู่กับกูอ่ะ
ก็คือวันนี้ ดีมากไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลย แต่ว่ามันจะมีช่วง part super band ครับกีตาร์สี่ตัวเพลงหลังสุดก็คือพอมันอยู่ในหูอะสี่ตัว กลบ metronome หมดเลย แต่ยังดียังจับได้อยู่บ้างครับ แต่ก็มันดี วันนี้ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลย เต็มที่มากแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยฮะที่มาดูวันนี้นะครับ สำหรับ คนที่ไม่ได้มาวันนี้ก็ อดทนรอสักหน่อยฮะอาจจะมีช่องทางการดูต่างๆนะฮะก็ต้องรอติดตามกัน และตอนนี้นะครับก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับคลิปนี้นะฮะ ก็ ขออนุญาต ใครดูแล้วก็แชร์ด้วยนะฮะช่องการเวโตตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมาเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์เรื่องกลองเรื่องดนตรี บาบาบาครับอีกหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับพวกดนตรีอะไรเงี้ยถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะไปหามาแล้วก็ จะเอามาให้ เพื่อน ๆ ได้ดูกันอีกนะครับ ต่อไป เราจะไป แสดงทำการแสดงดนตรีที่ไหนนั้น และเราจะมีโอกาสได้มีรับงานแบบอะคูสติกหรือเปล่า ก็รอติดตามดูนะครับผมก็ขอบคุณด้วย แล้วก็ ฝากกดแชร์ด้วยนะ กดติดตามด้วย กดติดตาม กดติดตามให้เยอะ เพราะว่าจะเตรียมตัวลงคอนเทนต์กลองบึ้มๆ ไปเลย นะ ไปดูกันว่าชีวิตนักดนตรีอาชีพเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย อ่ะที่หน้าจะเป็นที่ไหน และจะมีคอนเสิร์ตอะคูสติกหรือเปล่า รอติดตามนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ